สวัสดีครับ พี่น้อง ชาว YouTube ชาว Facebook ทุกท่านครับ อันนี้อัปเดต ไก่ชนครับ สนามหญ้า ปลูกหญ้าหวานให้ไก่กินนะครับนี่ เดี๋ยวฝนตกมาสิปลูกใหม่อยู่ ขยายออกอีกอยู่ ไก่ครับเช้าวันที่10เดือนเมษายนนะครับ อัปเดตไก่ให้เบิ่งพี่น้องไก่ชน สามเอี่ยวครับ สามเอี่ยวเบิดเลยนี่ ก็มาเพาะพันธุ์ สามเอี่ยว ยังบ่ทันให้อาหารเลยครับ ชุดเจ้าสีดำๆนี่มันสามเอี่ยวหมดเลยนะ แล้วก็ ไอ้เจ้า นี่นี่มันเป็นสามเอี่ยว50นี่ ที่แม่เป็นฝอยเชิงสารคามนี่ นี่ก็สามเอี่ยวร้อย สามเอี่ยวร้อย อยู่ในนี่ก็มีนะครับ กล่องอนุบาล ไก่เยอะครับรุ่นนี้ไก่เยอะ กำลังจะโตเยอะเลยครับนี่ นี่เป็นไก่ หนุ่มลงมีครับพม่า โซนนี้จะเป็นหนุ่มลงมี เป็นหนุ่มลงมีเป็นพม่าครับ สายแม่ก็เป็นแดงปืนกล ปีใหม่ เท่า 35,000 สายพ่อก็ เป็นสายม้าสีหมอก ม้าสีหมอกกับไอ้ อะไรล่ะ เทามีดบิน ไอ้เจ้ามีดบินเจ้าเทาสิบทิศ แล้วก็มีดบินครับเนี่ย ชุดนี้จะเป็น พม่า นี่พม่ารุ่นน้อง นี่ก็สามเอี่ยว สายแม่ก็เป็นของ ทุเรียนเทาปราสาทนะ ของสามเอี่ยว ตัวขาวๆของเพื่อนฝากมานี่ เพื่อนฝากผสม มาผสมกับสามเอี่ยว เป็นก๋อยเชิงจากอำเภอหนองสองห้องครับ สีขาวๆ มาผสมกับเจ้าน้องเจ้าขอนลอยครับ เจ้าเป่าเปียว ซึ่งเป็นพ่อพันธุ์หลักอยู่ที่ซุ้มครับนี่ มีลูกไป สร้างผลงาน ทางแถวปราจีนแถว พิมายก็มี หวังว่าชุดต่อๆไปก็คงจะเหมือนกันนะ น่าจะประมาณปีใหม่ครับ รู้เรื่องเลยชุดนี้ โควิดจางค่อยว่ากันนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ